สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คุณได้ราชินีถือดาบนะคะ ส่วนเขาได้สองคทาขึ้นมากับหัว วันนี้นะคะ คุณจะได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญนะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเนาะ เรื่องความสัมพันธ์เช่นเดียวกันค่ะ มีการตัดสินใจแบบรอบคอบนะคะ มีความชัดเจน แฟนยังได้สองคทากลับหัว แปลว่าตัวเขาเองยังมีความสับสนอยู่นะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้นะคะ ที่ยังไม่แน่นอน ส่วนเรื่องความสัมพันธ์อาจจะต้องการเวลามากกว่านี้นะคะ ในการพิจารณาที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะ มีพลังงาน codependency แล้วก็ opportunity อย่างไรก็ตาม คุณสองคนขาดกันและกันไม่ได้ค่ะ โอกาสของความสัมพันธ์นี้ยังเปิดกว้างอยู่มากนะคะ ต่อให้มีปัญหากันก็จะสามารถไปกันต่อได้ คนโสดสนิทนะคะ เอ่อ วันนี้คุณอาจจะได้เจอนะคะ ใครสักคนหนึ่งอะนะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่แน่ไม่นอนนะคะ ตัวคุณเสน่ห์แรง ก็เป็นไปได้ค่ะ ว่าจะได้พบเจอคนที่เข้ามาชอบ แต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยยังมีพลังงานของความไม่แน่ไม่นอนอยู่ ยังไงถ้าจะคบใครก็ดูกันนานๆนะคะ